เซียนข่าว
ร่วมค้นหาเซียนข่าวโดย เทสโก้โลตัส เงินฝากทอสรักการออมธนาคารอาคารสงเคราะห์ เอเชีย3พลัสประกันชั้น 3 พิเศษจากเอเชียประกันภัย
ท่านข่าวหรือตกข่าวสรุปว่า ทันข่าว
เวอร์ไปเลย
เอาละค่ะ เราอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมนะคะว่าที่มาที่ไปนะคะของตรานกยูงพระราชทานนี้มีที่มาที่ไปอย่างไรแล้วโอ้โหรวมกันได้
สวยนะ
ถึง 100,000 เมตรเลยเชียวหรือนะคะต้องมาถามข้อมูลเพิ่มเติมและขอความรู้จากท่านนี้นะคะคุณประทีปมีศีลผู้อำนวยการสถาบันหม่อนไหมแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถค่ะ สวัสดีค่ะ เชิญผู้เข้าแข่งขันของเราเลยนะคะ มาดูตรงนี้กันเลยดีกว่านะคะอยากจะทราบเลยค่ะว่าตรานกยูงพระราชทานเนี่ยไม่ได้มีเพียงแค่ตราเดียวนะคะคือจะแบ่งตามลักษณะใช่ไหมคะมีหลายสีหลายประเภท
ครับ มี 4ประเภท 4สี
สี่ประเภทค่ะ
ครับ
คือมีอะไรบ้างคะเริ่มจาก
ก็มีตรานกยูงสีทองฮะ
สีแรกอันนี้ใช่ไหมคะ สีทองคือที่สุดเลย
ถ้าสีทองนี่ มันแสดงถึงว่าเป็นผ้าที่ ผลิตโดยกระบวนการแบบวิธีดั้งเดิมของบ้านเราเลยครับ
อ๋อค่ะ
ตั้งแต่พันธุ์ไหมที่ใช้ก็เป็นพันธุ์พื้นบ้าน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็วิธีการสาวก็สาวแบบลงกระบุงเลย
อืม
แล้วย้อมสีส่วนใหญ่จะย้อมสีธรรมชาติ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็อีกอันก็คือว่าเวลาทอเนี่ยใช้กี่กระทบคือพุ่งกระสวยด้วยมือแล้วก็กี่กระทบ
โอ้โฮค่ะ และต่อไปล่ะคะ
และนี่จะเป็น
สี
สีเงิน
สีเงินค่ะ
สีเงินนี่ก็คือจะ ใช้ภูมิปัญญาดั้งเดิมส่วนหนึ่งแต่ว่าสามารถที่จะประยุกต์ใช้เครื่องมือบางส่วนได้
ค่ะ อ๋อ
อย่างเช่น สาวไหมเนี่ยอาจจะใช้มอเตอร์บางส่วน
ค่ะ อืม
ซึ่งมีแรงม้าไม่เกิน5 แรงม้ามาใช้ในการสาวก็ได้
ค่ะค่ะ อ๋อ
แล้วสามารถที่จะใช้กี่ทอผ้าประเภท กี่กระตุกก็ได้หรือว่ากี่กระทบก็ได้ทั้งสองอย่าง
กี่กระตุก อืมค่ะเอาล่ะแล้วมีอีกสีหนึ่ง
ครับ
อันนี้สีเขียวสีเขียว
ค่ะต่อไปสีอะไรคะสีเขียวคุณบอยบอกสีเขียวสี
ครับ
ใช่ไหมฮะ
เขียวหมายความว่าไงคะ
อันนี้สีเขียวนี่เป็นผ้าที่ คือประยุกต์คือใช้เส้นไหมผสมเส้นใยอย่างอื่นได้ด้วย
อ๋อคือไม่ใช่ไหมอย่างเดียว
แต่ว่าต้องมีเส้นไหมมากกว่า
ค่ะค่ะ
สามารถที่จะผสมได้หลายๆชนิดครับใช่ครับครับ
อันนี้ก็ดูนิ่มๆนะฮะดูนิ่ม
สีน้ำเงินนี่หมายความว่าอย่างไรอะคะถ้าจะได้มา
สีน้ำเงินนี่ หลักเกณฑ์ก็คือแค่เพียงว่าใช้เส้นไหมแท้ 100%
ค่ะ
เส้นไหมเนี่ยจะใช้เส้นไหม ในประเทศหรือว่าเส้นไหมที่นำเข้าก็ได้
อ๋อ ไม่จำกัด
แต่ถ้าเส้นไหมนำเข้าเนี่ยจะต้องนำเข้าโดยถูกต้องตามกฎหมาย
ต้องขอขอบคุณนะคะคุณประทีปมีศรีมากๆค่ะขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาล่ะประจำที่โพเดียมเลยค่ะ ตอนนี้สรุปคะแนนกันสักเล็กน้อยนะคะพี่บอยของเรามีอยู่1คะแนน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ตุ้ยของเรานำไปแล้ว9คะแนน แต่ยังไม่ห่างจากตี๋มาก3คะแนน อ่ะสู้กันต่อไปเครื่องเสียหรือเปล่าไม่ใช่
เครื่องเสียเปล่าอ่ะเลขมันไม่วิ่งอ่ะ
ยังมีโอกาสยังมีโอกาสยังมีโอกาสนะคะเอาล่ะข้อนี้เป็นคำถามที่เกี่ยวกับข่าวบันเทิง และเกี่ยวกับดนตรีด้วยนะดนตรีด้วย และเป็นดนตรีที่หลายๆคนก็น่าจะติดตามข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องราวของไมเคิลแจ็คสันค่ะ
โอ้โห
ทำไมตีทำไม
สีผมสีผม
สีตีเหรอ
สีผมเลย
แล้วไม่ไปกับเขาด้วยอ่ะ
เมื่อไหร่จะตามไปอ่ะ
ตีชอบเพลงไหนของไมเคิลแจ็คสัน
Love me tender
ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
นี่เข้าใจไม่ใช่
ใช่เหรอ มันเอลวิส
อ๋อเหรอโอเค
จะบ้าหรือไงเล่า
ตี
ครับ
เดี๋ยวจูนก่อนจูน
นั่นมันเอลวิสเพรสลีย์แล้ว
มุกเล่นมุกเล่นมุก
นี่ผ่านไปนานแล้วนะเอลวิสเพรสลีย์เนี่ยข้อแรกเลยนะ
อ๋อครับครับ
ยังจำอยู่เนี่ย
นี่มาข้อที่8 แล้ว
เออ
ตุ้ยล่ะตุ้ยชอบไมเคิลแจ็คสันไหม
ผมดูมาตั้งแต่เล็กๆเลยฮะ ก็ชอบครับจนตอนนี้ใหญ่โตตัวโตแล้วก็ยังชอบอยู่อะไรเงี้ย
ก็ยังชอบอยู่ชอบเสน่ห์ตรงไหนของเขาอะคะ
ครับ ก็เป็นอะไรที่มีแบบอย่างที่แน่วแน่เป็นของตัวเองอะไรเงี้ยนะฮะ
มีสไตล์เป็นของตัวเองเป็นเอกลักษณ์
ใช่ใช่ใช่ครับ
แล้วพี่บอยล่ะคะ
ชอบเหมือนกันครับชอบที่เขาเป็นตัวของตัวเองสูงแล้วก็อยู่บนเวทีเขาเต้นสุดยอดมากผมว่าในโลกนี้เต้นอย่างนี้ เกือบจะไม่มีแล้วด้วยครับ
ไม่มีเนาะไม่มีแล้วนะคะ
ครับคือเขาสุดพลังจริงๆฮะ
เรื่องราวนี้ค่ะที่เรานำมาเป็นคำถามนี้เป็นเรื่องราวที่ไม่เกี่ยวกับ การ
การเสียชีวิต
ตายของเขาสักเท่าไหร่นะคะหรือว่าเป็นเรื่องราวที่น่าหดหู่สักเท่าไหร่นะคะเป็นเรื่องราวผลงานชิ้นสุดท้ายที่เขาได้ฝากเอาไว้นะคะผลงานนี้ค่ะ ถือว่าเป็นเพลงที่มีความยาว สั้นที่สุดแต่ว่าโด่งดังที่สุด very very ในขณะนี้เลย เซียนข่าวของเราอัปเดตอยู่แล้วอัปเดตอยู่แล้ว
ในขณะนี้เลยเหรอครับ
ตอนผมเล่นมุกอะช่วยด้วย
ในขณะนี้เลยค่ะดังแบบ very ทุกคนต้องได้ยินข่าวนี้นะคะแล้วถ้าเกิดใครที่เป็นคนทันข่าวจะต้องได้ยินเพลงนี้อยู่แล้ว มาฟังกันเลยดีกว่าค่ะ
She said, don't you worry, my friend, I'll take care, take my hand, I'll take it there. Oh, take me to a place without no name. Take me to a place without no name.
นี่คือเป็นเสียงของไมเคิลแจ็คสันที่เขาฝากเอาไว้นะคะคือเพลงนี้จริงๆเขาตั้งใจที่จะทำขึ้นมานะคะคือเพื่อที่จะแสดงคอนเสิร์ตของเขาที่เขาจะ on tour ชื่อเพลงนี้ค่ะ A Place with No Name เพลงนี้คือเขาได้ cover ใหม่ ซึ่งเดิมเนี่ย เคยเป็นเพลงที่ดังมากๆในยุค 70 ในยุค 70 นะคะสิ่งที่เราอยากรู้นั่นก็คือเข้าข่าว A Place with No Name เป็นผลงานเพลงดั้งเดิมของใคร ข้อที่ 1 วงอเมริกา ข้อที่ 2 นีลยัง ข้อที่ 3 วง The Eagle พร้อม กดข่าวจาก
เซียนข่าว